นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุขาสังคสะสามัคคี สมกานังตโปสุโคสเบสังสังขภูตานัง สามัคคี วุฒิสาธิกาติ บัดนี้จักแสดงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระบรมครูศาสดาของเราทั้งหลาย ในสามัคคีธรรมกถา เพื่อเตือนใจให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา แล้วน้อมใจนำมาปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระ สมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์และความสุขแก่ผู้ฟังธรรมพอสมควรแก่วันธรรมัสวนะเช่นวันนี้ อันชนทั้งหลายผู้ตั้งอยู่เป็นหมู่ ตั้งแต่หมู่น้อยๆ จนถึงหมู่ใหญ่ ที่สุดคือครอบครัวหนึ่งบ้านตำบลอำเภอหนึ่งจังหวัด ประเทศหนึ่ง ย่อมมีความสุขและความทุกข์เนื่องถึงกัน มีความเจริญและความเสื่อมเนื่องถึงกัน เพราะหมู่ชนเหล่านั้น ต่างเป็นกำลังของกันและกัน คือหลายคนรวมกันเข้าเป็นหมู่เล็กๆมีกำลังน้อย หมู่เล็กๆรวมกันเข้า ย่อมเป็นหมู่ใหญ่ขึ้นโดยลำดับ จนถึงเป็นเมืองหนึ่งหรือเป็นประเทศหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รวม ใหญ่ของชนทั้งชาติ อันนับว่าเป็นกำลังรวมที่ใหญ่ที่สุดของชนชาติหนึ่ง และ ชนทุกๆคนในชาติหนึ่งนั้นต่างก็เป็นกำลัง ส่วนย่อยๆของชาติ ย่อมมีความเกี่ยวพันกันในชนชาติเดียวกันนั้น โดยใกล้ชิดกันบ้างโดยห่างๆกันบ้าง เป็นมารดาบิดาเป็นบุตร ธิดากันบ้าง เป็นสามีภรรยากันบ้าง เป็นพี่น้อง เป็นญาติวงศ์กันบ้าง เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นศิษย์ หรือเป็นผู้มีอุปการะคุณของกันและกันบ้าง เป็นมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์กันบ้าง เป็นสหาย คือเพื่อนร่วมการงานกันบ้าง เป็นเพื่อนบ้าน เป็นชนร่วมเมืองตลอดถึงร่วมประเทศชาติกันบ้าง ชนที่เกี่ยวพันกันโดยใกล้ชิด ย่อมมีความสุขความทุกข์เนื่องถึงกันโดยใกล้ชิด ที่เกี่ยวพันกันห่างกันออกไป ความสุขความทุกข์ที่เนื่องถึงกันก็ห่างออกไปโดยลำดับ แต่ทั้งผู้ที่เกี่ยวพันกันโดยใกล้ชิด ทั้งผู้ที่เกี่ยวพันกันห่างกันออกไป ต่างเป็นกำลังของกันและกันทั้งหมด ในอันที่จะตั้งเป็นหมู่อยู่ได้ตลอดไป คือจะเป็นหมู่น้อยที่สุดคือครอบครัวหนึ่ง หรือเป็นหมู่ใหญ่ที่สุดคือเป็นประเทศหนึ่งก็ตาม หากว่าบุคคลผู้หนึ่ง ตกทุกข์ยากล่มจมลงไป ก็คือกำลังส่วนหนึ่งของชาติก็เสียไป เพราะบุคคลผู้หนึ่ง ก็เป็นส่วนหนึ่งของชาติ หากว่าชาติมีความล่มจมลงไป ก็คือคนร่วมชาติทุกคน ก็ล่มจมไปนั่นเอง เพราะชาติก็คือทุกๆคน ที่ร่วม กันอยู่ เพราะเหตุนี้นี่เอง สอดชี้ให้เห็น ความจริงว่าคนที่อยู่ร่วมกันเป็นหมู่ ย่อมมีความสุขความทุกข์เนื่องถึงกัน มีความเจริญและความเสื่อมเนื่องถึงกัน เมื่อความจริงมีอยู่เช่นนี้ ย่อมมีความจำเป็นที่ชนผู้อยู่รวมกันเป็นหมู่เรา จะต้องคำนึงถึงประโยชน์ของชนหมู่มาก ควบกันไปกับประโยชน์ของตน ในเมื่อประกอบการใดๆ เพื่อความสุขความเจริญแก่ตน จะเห็นแก่ได้ เฉพาะตน แต่เสียผลของหมู่คณะย่อมใช้ไม่ได้ เพราะทุกคนมีหน้าที่ผดุงหมู่ของตน ถ้าต่างคนต่างจะเห็นแก่ความส่วนตัวส่วนเดียว ไม่แลเหลียวถึงผลได้ผลเสียของหมู่เหล่าของประเทศชาติ หมู่เหล่าและประเทศชาติก็จะย่อม ล่มจมด้วยการเบียดเบียนตัดรอนกันเอง เพราะใครเล่าจะยอมให้ใครเอารัดเอาเปรียบตน ต่างก็จะต้องป้องกันรักษาประโยชน์ของตนไว้ จะเกิดแต่ความกระทบกระทั่งบาดหมางกันขึ้น ไม่วางใจในกันและกัน แทนที่จะช่วยกันบำรุงรักษา ก็จะกลายเป็นช่วยกันผลาญ ต่างก็จะล่มจมป่นปี้ ทุกข์ยากไปด้วยกัน เพราะฉะนั้น เพื่อป้องกันความเสื่อมเสียดังกล่าวแล้ว ชนทั้งปวงผู้อยู่ร่วมกันเป็นหมู่เหล่า จึงจำต้องมีสามัคคีธรรมเป็นเครื่องรักษา หมู่ชนจึงจะตั้งมั่นและมีความเจริญสืบไป ความสามัคคีนั้น หมายถึงน้ำใจที่กลมเกลียวกัน แปลว่า ความปรองดอง หมายถึงเอาอาการ ภายนอก แปลว่าความพร้อมเพรียง เมื่อชนทั้งหลายผู้ร่วมกันเป็นหมู่ มีความปรองดองพร้อมเพรียงกันอยู่ ต่างมีความไว้ใจในกันและกัน ว่าเราเป็นพวก เดียวหมู่เดียวกัน เราจะไม่ทำการเอารัดเอาเปรียบ เราจะช่วยกันผดุงหมู่ชนของเราให้มีความเจริญ เราอาจช่วยกันในคราวมีธุระ อาจเป็นที่พึ่งของกันและกันได้ ในเมื่อถึงคราว อับจน คับขัน เรา จะไม่ละทิ้งกัน เมื่อทุกคนมีความปรองดองตรงกันเช่นนี้ ต่างก็มีความอุ่นใจไม่ระแวงสงสัย ในกันและกันว่า ใครจะมุ่งร้ายต่อใคร กริยาวาจาและอัธยาศัยที่แสดงต่อกัน ย่อมเป็นอาการที่สนิทสนมกลมเกลียว ไม่มีรังเกียจเดียดฉัน ถือเราถือเขาเข้าใจกันได้โดยสนิท ไม่มีบาดตาบาดหูบาดใจของกันและกัน อาการเช่นนี้ มองดูแต่ภายนอก ยังรู้สึกว่าน่าสบาย เมื่อมองให้ลึกซึ้งเข้าไปในข้างในก็จะเห็นว่า ทุกคนคงจะมีความสบายใจยิ่งนัก เพียงแต่อาการปรองดองกลมเกลียวเกี่ยวข้องกันตามปกติ ยังให้เกิดความสบายใจถึงเพียงเท่านี้ ถ้ามีความพร้อมเพรียงช่วยกันทำการอันจะเป็นทางเจริญของหมู่คณะของประเทศชาติ หมู่คณะประเทศชาติจะมีความเจริญก้าวหน้า ชนผู้ร่วมหมู่เราจะได้รับประโยชน์ สุขเพิ่มขึ้นสักเพียงไร ก็ยากที่จะกล่าวให้ถูกต้อง น่าจะประมาณมิได้ทีเดียว เพราะเหตุนี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสุภาษิตเตือนใจให้เห็นคุณของความสามัคคีว่า สุขาสังคัสสะสามัคคี ความปรองดองของหมู่มีเป็นความสุข อันที่จริงคนเราถ้าต้องอยู่ผู้เดียวไม่มีพวกพ้องเพื่อนฝูง จะรู้สึกอ้างว้างว้าเหวใจ เมื่อถึงความจำเป็น ที่จะต้องอาศัยผู้ช่วยเหลือก็มองไม่เห็นใครแม้คนที่อยู่ในหมู่แล้ว ถ้าโกรธกันเกลียดกันเสียแล้วก็ไม่มีความสุขใจ มีแต่ความอึดอัดขัดข้องไม่สะดวก ข้อนี้พึงเห็นครอบครัว ที่ภรรยาสามีโกรธกันแตกกัน ลูกหลานและคนข้างเคียงพลอยไม่สบายใจไปด้วย อันหนึ่งคนที่อยู่เป็นหมู่คณะกันนั้น ถ้าต่างคนต่างถือเราถือเขา ความอยู่เป็นหมู่กันนั้นย่อมไม่มีความสุข เพราะการถือเราถือเขาทำให้เป็นคนใจแคบ เห็นแก่ตนหรือแก่พรรคพวกของตนฝ่ายเดียว ไม่แลเหลียวถึงผู้อื่น ด้วยความลำเอียงอคติ หากมีกิจธุระอันใดเกิดขึ้นแก่หมู่คณะ ที่จะช่วยเหลือ เมื่อเห็นว่าตนและพรรคพวกของตนไม่ได้ประโยชน์ ก็จะเกี่ยงงอน ไม่ช่วยกันให้สำเร็จไป เมื่อเป็นเช่นนี้ ความถือดีไม่ของอกัน ไม่เอื้อเฟื้อกัน ก็จะแผ่ไพศาลทั่วไป จนถึงเกิดแย่งกัน ชิงดีกัน ไม่ยอมลดลาวาซอ เกิดเป็นปากเป็นเสียง เถียงทะเลาะวิวาท ผูกอาฆาตจองเวรกันขึ้น ความระแวงสงสัยกันอยู่เช่นนี้ จะมีความสุขมาแต่ที่ไหน เพราะฉะนั้น จึงเห็นได้โดยชัดเจนว่า คนที่อยู่เป็นหมู่คณะกันต้องกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่วิวาทกันจึงจะมีความสุข สมตามพุทธภาษิตดังที่กล่าวมาแล้ว ความสามัคคีเป็นกำลังอันสำคัญ ในอันที่จะยังกิจธุระซึ่งเหลือบากว่าแรงให้สำเร็จไป บุคคลผู้เดียวแม้จะมีเรี่ยวแรงกำลังมาก หากจะแบกภาระก็คงแบกได้แต่พอกำลังของตน ถ้าเกินแรงของตนก็คงไม่ไหว แม้จะมีกำลังทรัพย์มาก ก็ทำอะไรให้สำเร็จรุ่ร่วงดังประสงค์ไม่ได้ หากไร้ผู้ช่วยเหลือ แม้เพียงแต่จะรักษาทรัพย์ของตนที่มีอยู่ ก็ให้ เป็นอันตราย ไปได้ ก็ลำบากเหลือทน แม้จะมีความกลมเกลียว แม้จะมีความเฉลียวฉลาดมาก ก็ต้องเกิด มีความผิดพลาด รู้เท่าไม่ถึงการ เพราะขาดความรอบคอบ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความติดขัดความเดือดร้อน ย่อมต้องมีเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้น จำต้องปรารถนากำลังกาย กำลังทรัพย์ และกำลังความคิดอ่านของกันและกัน เข้าช่วยเหลือสนับสนุนกิจการที่เกินกำลังจึงจะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ ปราศจากความติดขัดเดือดร้อน การที่จะอาศัยกำลังของกันและกันได้ ก็เพราะมีความพร้อมเพรียงปรองดอง เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นต้นเหตุ อย่า ว่าแต่ในหมู่มนุษย์เลย แม้ในของไม่มีวิญญาณ ไม่มีชีวิตก็เหมือนกัน เช่นด้ายเส้นเดียว ถึงจะเหนียวและทนทาน ก็เป็นส่วนน้อย บุคคลอาจดึงขาดทีเดียว แต่ถ้าหลายเส้นรวมกันฟั่นเป็นเกลียว ย่อม แน่นเหนียวทนทานมากนัก ยากที่ใครจะดึงให้ขาดได้ง่ายๆ ทั้งสามารถผูกล่ามของที่ใหญ่โตแข็งแรงไว้ได้ ข้อนี้ฉันใด แม้ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายก็ฉันนั้น เมื่อมีความปรองดองความพร้อมเพรียงช่วยกันอยู่ เป็นกำลัง อันแรงกล้าสามารถ ไม่ว่าการงานจะใหญ่โตหนักหนาสักเพียงไร ย่อมอาจจัดให้สำเร็จไปได้โดยไม่ยากนัก ในส่วนกำลังกายที่รวมกัน เช่นการยกหรือการหามของที่หนัก ถ้าออกแรงยกไม่พร้อมกันก็ยกไม่ขึ้น หามไปไม่ได้ ต่อเมื่อออกแรงและยกพร้อมกัน จึงจะยกขนนำไปได้ แม้ในการงานที่ต้องอาศัยกำลังทรัพย์ก็เช่นเดียวกัน เพิ่งเห็นตัวอย่าง เช่นการลงทุนขุดคลอง ขายน้ำเข้านา การลงทุนขุดดินถมทำเป็นทำนบ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วม ลงทุนขุดบ่อ สระขังน้ำไว้ใช้เป็นสาธารณะทั่วไป ลงทุนสร้างสะพานอันถาวร ข้ามคูข้ามคลอง เพื่อเป็นทางสัญจรไปมาได้สะดวก ทั้งบุคคลและยานพาหนะ ที่สำหรับขนและบรรทุก ลงทุนทำถนนหนทาง เป็นทางของกลางสำหรับใช้ทั่วไป เพื่อสะดวกในการทำมาหากินและการไปมาหาสู่ในหมู่ของตน และเพื่อชนอื่นด้วย กิจการเหล่านี้ล้วนเป็นการใหญ่ให้สำเร็จประโยชน์แก่หมู่ชน จำนวนมาก หากจะใช้ทุนทรัพย์ของบุคคลผู้เดียว ย่อมสิ้นเปลืองมาก อาจทำให้ยากจนลงและไม่อาจจะทำให้สำเร็จไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกประการไป เพราะฉะนั้น จำต้องอาศัยความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ช่วยกันเฉลี่ยส่วนของตนออกไปตามกำลังที่จะช่วยได้ แม้คนหนึ่งจะออก เพียงเล็กน้อย เมื่อมากคนรวมกันเข้าไป ก็คงได้เพียงพอ จนถึงให้สำเร็จประโยชน์ได้ เมื่อได้ช่วยกัน ทำกิจการ ที่เป็นประโยชน์แก่หมู่คณะประเทศชาติให้สำเร็จไป ผลก็คือความสะดวกสบาย ย่อมได้แก่ชนหมู่มาก และคนอื่น ก็พลอย อาจได้ด้วย ทั้งหมู่ผู้ทำ ก็จะได้ความโปร่งใจสิ้นธุระ และได้ความปลื้มใจว่า เราได้ช่วยกันทำประโยชน์แก่หมู่แก่ประเทศชาติ ด้วยความพร้อมเพรียง ด้วยความภาคเพียร ทำการของหมู่ชนผู้พร้อมเพรียงกัน ให้ผลเป็นความสุขความสำราญเห็นป่านนี้ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสสุภาษิตสอนใจไว้ว่า สมัคคานังตโปสุโข ความภาคเพียรของชนทั้งหลายผู้พร้อมเพรียงกัน ให้เกิดความสุขดังนี้ บรรดากิจการงานที่เป็นประโยชน์ทั้งหลาย ล้วน เป็นกิจที่จำเป็นต้องใช้ความรู้ความเข้าใจ ในเวลาคิดอ่าน ต้องใช้ความดูแลตรวจตราโดยรอบคอบ ในเวลาทำมิให้มีทางเสื่อมเสีย เพราะไม่ว่าจะทำการอะไร ย่อมมีขัดข้องในเวลาติด ขัดในเวลาทำ เมื่อมีความขัดข้องและความติดขัดเกิดขึ้นแล้ว หากว่าตนเองแก้ไขให้รุ่ร่วงไปไม่ได้และหยุดเสีย การงานย่อมไม่สำเร็จ สุขที่เป็นผลก็ย่อมไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำต้องหันหน้าเข้าปรึกษาหารือกัน อาศัยความรู้ความคิดอ่านของคนมากเข้าช่วย แก้ไขความขัดข้องและความติดขัดให้หลุดพ้นไป การงานย่อมสำเร็จได้สมปรารถนา การปรึกษาหารือกันนี้มีคุณใหญ่หลวง ใช้ได้ในกิจทั้งปวง ทั้งทางโลกและทางศาสนา ในทางโลกนั้น เช่นการป้องกันบ้านเมือง การบริหาร เป็นการใหญ่เนื่องด้วยความสุข เนื่องด้วยความทุกข์และความเจริญ ความเสื่อมของคนทั้งชาติทั้งประเทศ การที่จะทำอะไรมิให้มีความผิดพลาด หรือแม้จะมีบ้าง ก็ให้เป็นส่วนน้อย จำต้องปรารถนา ผู้ดำเนินผู้บริหารทั้งหลาย ที่เป็นผู้ฉลาดในกิจการงานและรอบคอบ ช่วยกันคิดช่วยกันทำด้วยความพร้อมเพรียงปรองดอง คิดถึงผลได้ผลเสียของชนในชาติเสียก่อน ไม่ว่าจะทำการอะไรลงไป ต้องปรึกษาหารือกัน พร้อมด้วยผู้ชำนาญเฉพาะการ ถือเอาความเห็นชอบของฝ่ายข้างมากเป็นใหญ่ แล้วจึงดำเนินการไปด้วยความพร้อมเพรียงช่วยกัน เพื่อป้องกันความผิดพลาดบกพร่อง อันเป็นทางแห่งความเสื่อมเสีย มิให้เกิดขึ้น แม้หมู่น้อยๆ เช่นคณะหนึ่ง หรือบริษัทหนึ่งก็เช่นเดียวกัน เมื่อดำเนินการได้เช่นนี้ ก็ย่อมมีแต่ความเจริญ แม้จะมีความเสื่อมบ้าง ซึ่งไม่มีทางหลีกเลี่ยง ก็ย่อมเป็นส่วนน้อย หมู่คณะหรือประเทศชาติ ก็ย่อมมีความสุขความเจริญก้าวหน้าสืบไป ในทางพระศาสนา สมเด็จพระบรมศาสดาทรงเพ่งเล็งถึงความเจริญถาวรแห่งพระศาสนา ทรงเห็นว่าความพร้อมเพรียงกันปรึกษากัน ถือเอาความเห็นชอบของหมู่เป็นใหญ่ เป็นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองถาวรแห่งพระศาสนาอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นบรรดาสังฆกรรมทั้งหลาย จึงได้ทรงมอบอำนาจให้ภิกษุสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันช่วยกันทำด้วยการปรึกษาหารือ ถือเอาความตกลงเห็นชอบของสงฆ์เป็นใหญ่ ถ้าเป็นสังฆกรรมสำคัญ ก็ต้องปรึกษาหารือกันมากครั้ง เช่นการอุปสมบท กุลบุตรรับเข้าหมู่สืบอายุพระศาสนา ต้องปรึกษาหารือทบทวนกันถึง3 ครั้ง ให้มีเวลาคิดนานๆ เพื่อไม่ให้ เกิดความบกพร่องผิดพลาด ซึ่งจะทำให้ลำบากภายหลัง พระศาสนา จึงเจริญถาวรเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ประชุมชน จำเนียนมาถึงทุกวันนี้ ข้อนี้เป็นตัวอย่างแห่งความพร้อมเพรียงกัน ช่วยกันคิดช่วยกันอ่าน เป็นการอาศัยกำลังความคิดของกันและกัน ยังความสุขความเจริญให้สำเร็จไปได้ด้วยดี อาศัยเหตุผลต่างๆมานี้ จึงได้มีสุภาษิตสำหรับเตือนใจ ให้เห็นอำนาจประโยชน์แห่งความสามัคคีดังนี้ว่า สมัคคานังตโปสุโข ความภาคเพียรของชนทั้งหลายผู้พร้อมเพรียงกัน ให้เกิดความสุขทั้งคดีโลกและคดีธรรม ทางคดีโลกความพร้อมเพรียงกัน อำนวยความสุขให้เกิดแก่ครอบครัวแก่เพื่อนบ้าน ตลอดจนถึงประเทศชาติ ชาติมีความเป็นไทย เป็นอิสระ เป็นเอกราชสืบต่อมาก็เพราะเหตุแห่งความสามัคคีของคนในชาติ ทางคดีธรรม ผู้ปฏิบัติ ย่อมได้รับผลแห่งการปฏิบัติของตนตามกำลังความสามารถ ถ้าปฏิบัติจนข้อปฏิบัติเป็นสมังคี ในมรรคธรรม สามารถนำให้บรรลุผลถึงวิมุตติความหลุดพ้น อันเป็นจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติ ดังมีอรรถาธิบาย เอวังก็มีด้วยประการฉนี้